จัดไป วันนี้ <coughs> Control Point Level สี่ สักอันหนึ่งอืม เพื่อน ทำไรอ่ะ เพื่อนจ๋า อากร ทำอะไรวะ โอเค ตามมากันนะ อากรเลย เราจะนำนายไปก่อน
Hostile broadcast picked up.
ทางไหนวะ ทางนี้ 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 โอเค หืม Control Point อยู่ไหน อยู่นี่ โอเค เข้าทางไหนวะ เข้าทางนี้แหละ ค่อยว่ากัน ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น Control Point เวลสี่นี่ เทียบเท่า ฮีโรอีก มีแต่ตัวถึกๆ ยิงไม่เข้าทั้งนั้น แถมยิงเราแรงด้วย
Hostile broadcast detected.
มองไม่เห็นด้านหลัง โอ้ยิงไม่โดน ยิงยากมากอ่ะ โอเค ค่อยๆตอดไปนม
Reinforcements incoming.
เฮ้ย โอ้โห วิ่งเข้ามาใกล้ด้วย ถึกจัดจัด โดนระเบิดก็ไม่ตาย
Agent down. Serious trauma detected.
โอเค ได้เปรียบ <laughs> โอ้ย เมื่อกี้
Hostile broadcast picked up.
เกือบไม่รอด แล้วมีของมาขนอีก อยู่กันสองคนจะรอดไหมเนี่ย คอนวอยก็มา แล้วอย่าบอกนะว่าจบคอนวอยแล้ว ชี้กำแพงไว้ <laughs> กำแพงสามเหลี่ยมนี้แหละ คือที่สุดของที่อยู่เราละ โอเค ยิงเข้ามา ติดโล่มันแหละ เราก็ค่อยๆตอดไป ขออย่างเดียว อย่าปาระเบิดเข้ามา ไม่มีที่หลบ
Heavily armored hostile detected.
อุ้ยถึกมาก ถึกมากที่สุด ยิงแทบไม่เข้า เอาไว้ตัวปล่อยโดรนออกไปก่อน โอเค
Hostile supply convoy nearby.
แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ย แม่ฉันต้องได้กินกุ้ง เดี๋ยวแล้วเหรอ
Detecting additional hostile contacts.
ยิงแล้วนี่ โดนไปนี่ เละ <laughs> เลย หมายถึงเรานะ ไอตัวระเบิดพีชีพเมื่อกี้นี้ เกือบชักโล่ไม่ทัน โอ้ยมาคนเดียวเหนื่อยตายเลย มาสองยังลำบาก มาสักสี่กำลังช่วยกันหามได้ วู้ดีนะไม่ได้อยู่ดงระเบิดเมื่อกี้ ตายไหม ยิงจุดอ่อนแหละ ถึงจะได้เปรียบ โอเค ยิงทีละหกแสนหมดกระสุนไม่เป็นสิบสิบแม็ก เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน no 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 อุ้ยโล่ <laughs> พลังเกือบหมดหลอดครับผม ตูมเดียว ขอโทษทีน้อง โล่พี่พลังแปดล้าน แต่ปืนพกเนี่ยเบาเบา What อากาศ เพื่อน ไม่
Heavily armored hostile detected.
เจอแล้วเจอแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้ว แบกโล่ไปละแบกโล่ไปหาบอส ยิงหลังยิงหลังก่อนแบกอะไรมาไม่รู้แดงๆ เฮ้ยเพื่อนไอ้อากอนอยู่ทางนี้เว้ย โอ้ย ใจคอ ไม่ใช่ไก่ย่างนะโว้ย แม่เจ้าที่ใจคอพวกเองจะลุมฆ่าขนาดนี้ไม่ได้ โอ้ยเผลอหันหลังไว้หน่อยเดียวเกือบหมดหลอด
I'll hit them from the side.
บอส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  โดดหนีต่อหน้าต่อตา โอ้ no กระสุนมัน โดนอะไรวะโอ้ยโดนช็อตมาโถเอ้ย มาเดี๋ยวกูดึงให้ รอแป๊บนะคะ ไปช็อต โอ้ยไปช็อต ช็อตอีกแล้ว ไปช็อตอีกแล้ว โอ้ย สวย เดี๋ยวยัง วู้ เฮ้ย <laughs> แบกโล่จนข้อมือแทบหัก ไปลุ้นกันว่าจะได้ของอะไรนะ
Supply room access unlocked.
ของงามๆ stat god เทพๆ ไม่เอาทะเลเกลือ เดี๋ยวเปิดกล่องสุดท้ายเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้อง มันต้องเต้นบูชาก่อน ฮึบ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  แล้วก็เปิด เฮ้ย stat headshot damage ได้อยู่นะ นี้ ไม่ ไม่ดีนะ อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ แล้วใหญ่ แล้วก็ใหญ่แล้ว วู้ เสียงเหมือน มันยังไม่จบ Officer เดี๋ยว ไปช่วย Officer ก่อน Officer นอนกองอยู่ตรงนั้น ออกทางไหนวะเนี่ย Officer มาช่วยแล้วจ้า โอ้ยนอนกองอยู่นานมาก
Friendly control point detected. Incoming hostiles detected.
โอ้ยเขาเมา Officer
Detected. Near location guarded by hostiles.
สองเป่าสองเป่าสองเป่า เยอะยิงอะไรเนี่ย ไม่ตายแฮะ <laughs> ยิงก็ไม่โดน โอ้ย มันจะออกมาจากประตูนี้ ถ้างั้นก็ รอเลย
Detecting additional hostile contacts.
Ski detected.
โอเค ขอสวยๆ สแตทฟูฟูไว้ ผ่านสักที เออ โอเค ปิดคลิปแค่นี้แหละเนาะ บายครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ